สรุปสถานการณ์ของเมื่อวานนี้หน่อยตั้งแต่เช้ายันค่ำก็ยังคงยิง BM-21 โจมตีพื้นที่แต่ว่าคราวนี้คุณผู้ชมของเดิมก็รู้อยู่แล้วว่ามันสเปะสปะพอสมควรเมื่อวานนี้เรียกว่ามั่วซั่วเลยก็ว่าได้
ค่ะ
เพราะไม่ได้โจมตีพื้นที่ทางการทหารเหมือนกับที่เราทำแต่เพียงอย่างเดียวแต่โจมตีมาถึงบ้านเรือนของประชาชน และเมื่อวานนี้เราก็ได้รับทราบว่ามีประชาชนได้รับบาดเจ็บถึงขนาดที่ว่า ขาขาดเลย เดี๋ยวดูภาพเมื่อวานนี้กันหน่อยนะครับเกิดอะไรขึ้น
บ้านไอติมบ้านไอติม บ้านไอติมบ้านเฮาตกประมาณ10กว่าลูก เมื่อกี้นี่แต่บ่รู้โดนบ้านไผเนี่ยรถน้ำกำลังมารถน้ำกำลังมา มันจะมีน้ำมันด้วยนะ มีครับเนี่ยน้ำมันแตกอยู่ตรงนี้ครับพี่รถน้ำกำลังมาครับพี่
เนี่ยคุณผู้ชม ยิง BM-21 มาตั้งแต่เช้าเมื่อวานนี้จนถึงช่วงเย็นก็ยังยิงไม่หยุดพื้นที่บ้านหนองเสม็ดคลองตะเคียนหนองสิมที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว น่าจะมีลูก BM-21 เนี่ยมาตกประมาณสัก20กว่าลูก บ้านชาวบ้านเนี่ยสร้างอย่างสวยงามเนี่ย คุณผู้ชมกระสุนตก ไฟไหม้หูท่วมเลย เสียหายหนักไป3หลังดูสภาพ โดยเฉพาะบ้านหนองเสม็ดมีชาวบ้านเจ็บไปเนี่ย8คนใน8คนมีตำรวจนายหนึ่งสังกัดสภ.โคกสูงตอนนั้นกำลังปฏิบัติหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชนอยู่ส่วนอีก7คนเป็นชาวบ้าน ในจำนวน7คนที่เป็นชาวบ้านสาหัส1คนอย่างที่เรียนไปขาขาด2ข้างนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีบ้านของชาวบ้านอีกหลังหนึ่งบ้านของคุณพิสูจน์จิตเทศเป็นชาวบ้านดอนหลุมอยู่ที่โคกสูงนี่แหละถูกจรวด BM-21 ตกใส่ เพราะดีตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเขาอพยพกันออกไปหมดแล้วแต่ดูไฟที่มันลุกท่วม
ค่ะ
อาสาเอาน้ำไปคนละขันยังดับไม่ได้เลยอ่ะเมื่อวานอ่ะ เนี่ยสภาพมันคือไม่เหลืออะไรเลย กองทัพไทยเดินหน้าปฏิบัติการตอบโต้ทำลายอาคารฝั่งปอยเปตซึ่งเป็นฐานสแกมเมอร์และให้พลซุ่มยิง ขึ้นไปใช้เป็นฐานที่มั่นโจมตีฝ่ายไทยนะครับ ช่วงหลังเรารับรู้มาเยอะ
ค่ะ
ว่าฝั่งนู้นต้องการจะหายุทธภูมิที่ดีก็ต้องสูงหน่อย ใช้วิธีการก็คือปะปนเข้าไปหรือบางทีก็แต่งชุดแบบ โจ่งแจ้งเลยแล้วก็เข้าไปใช้อาคารสูงเหล่านี้ให้พลซุ่มยิงบ้างที่ปล่อยโดรนบ้าง ใช้จุดต่างๆเหล่านี้ซึ่งอยู่ใกล้กับบ้านวังวนอำเภออรัญญประเทศใช้เป็นฐานปฏิบัติการโจมตีทหารไทย ตรงนี้ห่างจากพรมแดนบ้านคลองลึกไม่ถึงโล ทหารไทยยิงทำลายอาคารสแกมเมอร์2แห่งฝั่งปอยเปตใกล้ตลาดโรงเกลือ บ่ายเมื่อวาน
ค่ะ
หลังจากพบว่า ใช้ที่ตั้งเครือข่ายแก๊งสแกมเมอร์นำมาดัดแปลงเป็นที่ติดตั้งระบบป้องกันโดรนและพลซุ่มยิงมายิงทหารไทยอีกทีหนึ่ง
ค่ะอยากให้ดูปฏิบัติการของไทยนะคะคุณผู้ชมว่าแม่นยำมากๆถ้าเห็นเนี่ยมันจะมีตึกหนึ่งสูงคือตึกสีฟ้านี้และตึกที่เตี้ยกว่าคือตึกสีเทาคือในส่วนของไทยเราเนี่ยพอตรวจสอบว่าจริงๆตรงเนี้ยเขาก็เคยเป็นฐานสแกมเมอร์แล้วตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นจุดที่มีการยิงอาวุธเราโจมตีเรียกว่าแม่นยำเป้าหมายมากๆเลยนะคะ
การปฏิบัติการถล่มพวกอาคารเหล่านี้มันยิง แล้วได้2เด้ง
ค่ะ
นะยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว คือ1โจมตีพวกที่มาโจมตีเรา2อะไรแตกลัง
เนี่ยสแกมเมอร์ก็วิ่งหนีกันออกมาจากตึกเลย
คิดดู ทำงานหลอกลวงกันจนถึงวินาทีสุดท้ายอ่ะ
ค่ะ
นี่ถ้าไม่ระเบิดบนหัวคงไม่ออกมากันอ่ะหรือส่วนหนึ่งถ้าคิดในแง่อะไรก็คือ ถูกบังคับขู่เข็นปิดทางเข้าออกนึกออกไหมเหมือนกับที่เราเคยนำเสนอกันไปว่าพวกนี้ไปอยู่เป็นลังเสร็จปุ๊บเขาจะมีรปภ.คอยเฝ้าทำยอดไม่ถึงเป้าเอาไปทรมานห้ามออกข้างนอกยึดพาสปอร์ตไม่เห็นเดือนไม่เห็นตะวันแต่พอ โจมตีในใจเขาอาจจะนึกขอบคุณว่าขอบคุณมากเลยที่ยิงบนหัวฉันไม่อย่างนั้นมันคงไม่ปล่อยฉันออกมาก็แยกย้ายบ้านใครบ้านมัน เนี่ยหักเขี้ยวเล็บของกัมพูชาแล้วยังทำให้สแกมเมอร์ ช่วงนี้ต้องพักก่อนแล้วเมื่อวานนี้รู้สึกใน Telegram จะมีการส่งข้อความกันในหมู่คนไทยที่ทำงานอยู่ที่ปอยเปตที่ทำงานอยู่ฝั่ง โน้นอ่ะ
ค่ะ
บอกใครไปทำงานวันนี้อาจจะมีตึกไหนแจ็คพอตเตรียมลาโลกนะวันนี้ เมื่อคืนมีทหารกัมพูชาเปลี่ยนใส่ชุดเป็นพลเรือนขนอาวุธขนโดรนเข้าไปประจำตามอาคารที่ก่อสร้างและตึกที่มีพลเรือนทั่วไปอยู่เช้านี้เตรียมโดนทางการไทยสอยตึกได้เลย และคำตอบของไทยคือทำลายฐานทางการทหารและลังสแกมเมอร์อย่าคิดว่าไม่รู้ข่าวมันรั่วกันได้ ดังนั้นเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าก็จะมีคนไทยบางส่วนที่เต็มใจยังอยู่และเต็มใจจะหลอกคนไทยด้วยกันแล้วก็ไปอยู่เพราะไม่รู้ว่ากลับมาจะไปโดนอะไรบ้างก็เลยตัดสินใจอยู่กันแบบ ไม่ได้รับบทเหยื่อด้วยนะไปอยู่แบบตั้งใจทำเลยอ่ะ ก็แจ้งเตือนกันแบบนี้ น่าเสียดายแล้วก็รู้สึก ผิดหวังอ่ะกับคนไทยที่บางส่วนที่ไม่ได้รู้สึกว่าพอมันมีความจริงควรจะต้องกลับมาบ้านเรากันให้ได้หมดแล้วแต่ไม่รู้กลัวกลับมาแล้วโดนเจ้าหนี้มั้งเพราะว่าตอนจะไปก็น่าจะไปกู้หนี้ยืมสินกันเพื่อส่งตัวเองไป แล้วตอนนี้น่าจะโดนทวงหนี้โดนหมายหัวอยู่ก็เลยไม่กลับแล้วก็เลยกลายเป็นว่าไปทำงานเต็มตัวให้ทางฝั่งโน้น ก็อยู่ตรงนู้นไปเลยไม่ต้องกลับมา เนาะก็ แหละพูดไปก็แพ้เสียงในหัวอีกแล้ว 2:40 น.ที่ผ่านมาทหารไทยยิงกระสุนปืนใหญ่และกระสุนปืนคอชนิดส่องสว่างเหนือพื้นที่ชายแดนปอยเปตตรงข้ามอำเภออรัญญประเทศ เปิดทัศนวิสัยจะได้มองเห็นได้ชัดเจนช่วงยามค่ำคืน แล้วปฏิบัติการทางทหารต่อตำแหน่งที่ตั้งฐานทหารกัมพูชาที่อยู่ในพื้นที่นะครับ เนี่ย
ค่ะ
กลางคืนก็ ยังไม่หยุด กลางคืนอาจจะเป็นช่วงที่เราเป็นต่อมันอยู่ที่ว่าเรามียุทโธปกรณ์อะไร เหตุการณ์ปะทะที่บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาทำให้ทหารเมื่อวานนี้ของเราพลีชีพไปอีกหนึ่งนายนะครับ11กัมปนาททองแสงอายุ 28 ปีอยู่สังกัดกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติ แล้วสูญเสียกันไปช่วงเช้าเมื่อวานนี้ ทางด้านชายแดนจังหวัดอุบลราชธานีไปดูคลิปนาทีทหารไทยพร้อมด้วยยานเกราะลำเลียงพลสนับสนุนทหารราบและรถถังเปิดฉากปฏิบัติการสู้รบ ยึดคืนพื้นที่ช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อช่วงเช้า 16 ธันวาคมกันหน่อย เนี่ย เราก็ ค่อยๆออกมาหลังจากยึดคืนได้แล้วค่อยปล่อยคลิปเพราะว่าถ้าปล่อยไปเลยเนี่ยเขาก็จะรู้ว่า เราใช้อาวุธยุทโธปกรณ์อะไรบ้างเดี๋ยวมันจะตอบโต้กันได้อย่างทันควันนะครับดังนั้นก็รอให้ผ่านเหตุการณ์ยึดคืนให้ได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ
ค่ะ
แต่ว่า นอกจากนี้เนี่ยคุณผู้ชมยังมีคลิปที่กองทัพไทยเปิดฉากปฏิบัติการเชิงรุก เข้าปะทะกับทหารกัมพูชา ในพื้นที่เนิน 500 ที่ช่องอันม้าอย่างดุเดือดซึ่งตอนนี้เราสามารถยึดได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดสถาปนาพื้นที่เป็นของเราเรียบร้อยแล้วก็อัญเชิญธงชาติไทยพร้อมร่วมร้องเพลงชาติไทย อันนี้คือสิทธิอันชอบธรรมของประเทศไทยถูกรุกรานนะครับ เนี่ย แล้วต่อมาทางเพจ Army Military Force โพสต์คลิปอะไรคุณเหมือนฝัน
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมบอกว่าเป็นคลิปนะคะมาแล้วทหารไทยพร้อมกับยานเกราะลำเลียงกำลังพลสนับสนุนทหารราบแล้วก็รถถังเปิดฉากปฏิบัติการต่อสู้กับทหารกัมพูชาอย่างดุเดือดพื้นที่ช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อช่วงเช้าของ 16 ธันวาคมให้เห็นการปฏิบัติงานว่าไทยเราสามารถยึดคืนพื้นที่ช่องอานม้าได้ 100% และจุดนี้ก็อย่างที่เรียนไปคือสถาปนาความมั่นคงเป็นที่เรียบร้อยมีการเชิญธงชาติไทยปักเหนือพื้นที่ดังกล่าวอย่างสง่างามนะคะ
ไปดู หน้าเพจ Army Military Force กันหน่อยนะครับก็เนี่ยเข้าสู่วันที่
ค่ะ
16 และหลายแนวรบยังปะทะเดือดนะเสียงปืนใหญ่ดังสนั่นตั้งแต่เช้าตรู่แสดงว่าตัดสินใจจะเอาใช่ไหม ที่คุยกันจะคุย 24 มันวันไหนนะไกลเหรอ
วันพรุ่งนี้
Christmas Eve พรุ่งนี้แล้ว
ค่ะ
อยากจะหยุดยิงเรานะต้องการสันติภาพ ความจริงมันมีคลิปเนาะผมเห็นผ่านตาที่ไหนนะเดี๋ยวลองหาให้คุณผู้ชมดูที่มันบอกว่าใช้วิธีการก็คือเอารถถังไปแอบซ่อนอยู่ตามบ้านเรือนประชาชน รอให้เรา ชี้พิกัดแล้วก็โจมตีพอโจมตีเสร็จปุ๊บก็เหมือนเดิมบอกว่ายังไงเราทำลายพื้นที่วัดโรงเรียนโรงพยาบาลพลเรือน
ค่ะพลเรือน
โอ้ยเนาะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ